ให้มันได้น้อยๆแบบนี้นะครับเนาะอ่ะมาดูนะครับว่าจะได้ไหมแม่ค้านะครับก็ถูกรางวัลที่1ไปแล้วก็ยินดีกับ FC ท่านนี้ด้วยนะครับ สวัสดีครับสวัสดีนะครับ FC ฟันหวยนะครับช่องหวยเด็ดจัดไปนะครับทุกท่านกันเลยนะครับเนาะและแล้วนะฮะก็คลิปนี้นะครับหลายๆท่านนี่ถามกันเข้ามานะครับว่าอยากได้ในสูตรนี้นะครับสูตรนี้นะฮะก็นั่นแหละนะครับในงวดที่แล้วก็เน้นๆให้นะครับในที่ใน4คู่ตรงๆเลยนะครับ4คู่บนนะครับที่ให้ไปในที่ใน2ตัวบนนะครับเนาะนี่เลย นะนะครับใครถูกใครโชคดีกับในสูตรนี้บ้างนะครับก็ขอคนละคอมเมนต์กันหน่อยนะครับแล้วก็เหมือนเดิมนะครับพูดในทุกๆคลิปนะฮะย้ำว่าเป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะครับใครชอบก็นำไปซื้อนำไปจับนำไปติดไว้สำหรับท่านที่ไม่ชอบก็ผ่านได้นะครับบางทีมันก็ไม่ได้ออกตามนี้ก็มีหลายๆงวดนะครับอันนี้ก็จะเป็นในที่ในสถิตินะครับเลขที่ในแต่ละปีนะฮะซึ่งในปี67เนี่ย นะครับซึ่งผมย้อนไปดูว่ามันก็มีในปี65 64นะครับ56เนาะในคลิปที่แล้วนะครับที่มันมีตัวเลขเหมือนกัน นะครับเนาะเนี่ย79 61เนี่ยอันนี้มี1อันนี้มี1มี9อันนี้มี9เนี่ยต้องไล่ดูตั้งแต่ต้นปีนะฮะมันต้องมีเลขเด็ดเหมือนกันนะครับสักตัวหนึ่งหรือ2ตัวนะครับแล้วก็เรื่อยๆมานะก็ได้ในนะครับในงวดของวันที่16นะครับได้งวดของวันที่16นะครับ พฤษภานะเด่น2ตัวนะครับมา1ตัวมาเป็นเลขเด่นนะครับนี่เลย6กับ0มาจากนี้2ตัวล่างก็2ตัวล่าง2ตัวล่าง2ตัวล่างเหมือนกันแล้วก็มาจับกันกับในงวด1มิถุนายนนะครับ3ตัวบนแล้วก็2ตัวล่างนั่นแหละนะครับก็ได้นะครับในที่ ในตรงนี้นะฮะเนี่ย 0003นะครับตรงๆเลยนะครับเนาะนี่แหละ แต่ในล่าสุดเนี่ยนะครับมาล่าสุดซึ่งในนะครับปี65รู้สึกว่าจะไม่ได้ไปต่อนะครับสำหรับในปี65ปี6507ใช่นะครับเพราะว่าในล่าสุดเนี่ยก็ออกไปนะครับในที่50389เนี่ยปี65ไม่มี0นะครับไม่มี0ไม่มี3นะครับ ตรงนี้นะครับ แต่ในตรงนี้ก็ยังมี9อยู่มายังมาต่อนะฮะ สำหรับในปี64ส่วนในปีนี้นะปีนะครับ56ก็ยังมี0อยู่เนาะก็ได้ไปต่อนะครับก็คือปี65เนี่ยไม่ได้ไปต่อนะครับเพราะว่ามันก็ไม่ได้มีนะครับในที่ในเลขเด่นนะครับที่ออกในล่าสุดนะครับ เดี๋ยวเด้อนะครับ เปลี่ยน เบอร์ก้อนนะครับเนาะ ซื้ออันใหม่มาไม่กินนะฮะ ใช้อันเก่านะครับเนาะ นี่เตียกับขิวอยู่เด้นะครับใส่เนาะอ่ะนะครับโอเคนะครับก็มาดูนะครับในล่าสุดเนาะซึ่งผมก็ย้อนไปดูอีกนะครับมันก็มีปีนะครับปี51นะครับปี51ปี44ปี40นะครับที่มันออกเหมือนกันกับในปี67อ่ะก็แสดงว่านะครับก็ ตัดไป1เพิ่มมา3นะครับก็แสดงว่ามีอยู่5ปีนะครับที่เหมือนกันกับในปี67มี40 44 51 56แล้วก็ปี64นะครับเนาะอ่ะยังไงก็ขอให้เนี่ยเรือดีเข้าอีกแล้วกันซึ่งเท่าที่ดูแล้วนะครับ เท่าที่ดูแล้วตัวเด่นเนี่ย จะเป็นในตรงนี้เนาะที่มาเลขเด่นนะครับ ก็ขอให้นะครับเดินดีขอให้มาอีกแล้วกันนะครับ เดี๋ยวน่าจะเป็นนะครับ ในงวดนะครับในงวดของงวดที่2ของปีใน2ตัวบน งวดที่2ของปีใน2ตัวบนจะมาออกนะครับสลับในงวดของวันที่16นะครับ16 กรกฎาคมนะครับ งวดที่2ของปีก็คืองวดวันที่1กุมภานะครับในที่ใน2ตัวบนนะครับ9กับ2 9กับ2ต้องมี9กับ2นะครับ ในงวดวันที่16นี่มี9นะครับ นี่อันนี้ปี40นะครับ ปี44นะครับปี44งวดที่2ของปีก็ต้องเป็นงวดวันที่1กุมภานะครับก็ต้องเป็น0 3นะครับเด่น0เด่น3นะครับในปี44จะมี0มี3หรือเปล่านะครับไปย้อนไปดูนะฮะเนี่ยมี0นะครับ มาหลัก10มาหลักหน่วยอ่ะก็ไม่แน่ไม่นอนเนาะหลัก10หลักหน่วยไปดูในปี51นะครับไปดูในปี51งวดที่2ของปีนะก็คือ1กุมภาพันธ์ปี51นะครับเอาใน2ตัวบนนะครับ8กับ4เด่น8เด่น4นะครับเนาะ ต้องมี8กับ4นะฮะสลับใน16นะครับกรกฎาคมนี่แหละนะก็มี4นะครับ ก็มาได้ทั้งบนทั้งล่างเลยนะครับหลัก10หลักหน่วยนี่ก็ไม่ได้เกี่ยวเลยนะครับแล้วมาดูในปีนะครับปี56เนาะ งวดที่2นะครับของปีก็คือ1กุมภาพันธ์6นะ เบิร์นแบบนี้ก็ง่ายๆหน่อยนะจะได้ไม่ต้องหลายตัวนะ6วันที่นะครับ16กรกฎาคมมีไหมนะครับมีไหมนะครับ ต้องมีนะครับเพราะว่านะครับ ปี56นะครับปี56นี่ออกไปนะครับในที่ใน9 9 9 6นะครับแล้วก็8 6นี่นะครับก็มี6นะฮะมี6ก็6นี่ก็มาทั้งข้างบนนะครับแล้วก็ข้างล่างเลยนะครับสำหรับในที่ในปี56นะครับ แต่ส่วนมากในหลังๆนี่ก็กดมาล่างเนาะ นี่มาล่าง มาล่างหน่วยมา10มาหน่วยเนาะ สลับ10หลักหน่วยหรือเปล่านะถ้ามาล่างนี่ก็คงเป็นหลัก10แต่มาดูในปี64นะครับปี64งวดที่2ของปีก็ต้องวันที่1กุมภาพันธ์2ตัวบน0กับ7ก็แสดงว่าเนี่ยวันที่16เนี่ยนะกรกฎาคมเนี่ยต้องมี0กับ7นะครับ0กับ7มีไหมเนี่ยสำหรับผลที่ออกเลยก็จะเป็นนะครับในที่ใน7 7 2 5 7 0นะครับ ออกตัวเดียวกันเลยนะครับออกตัวเดิมเลยนะครับอันนี้ออก07นะฮะแล้วก็มาออก70ก็ยังอยู่ในล่างนะครับก็ยังอยู่ในที่ในล่างนะครับเนาะ แต่มาดูในปี65เนาะปี65ตัดไปแล้วนะครับถ้า ตัดไปแล้ว ก็ลองมาดูซินี่ครับว่ามันจะมาไหมนะครับ0กับ8 0กับ8นะครับ วันที่10นะครับ16เนี่ยก็ออกไปนะครับในที่ ปี65เนาะเป็น4 405นะครับ53เนาะ ก็แสดงว่า งวดที่แล้วมันอาจจะเคลื่อนไปนะครับเนาะ รอบนี้ก็มี0นะครับมี0เนาะ ก็ นะครับก็มานะครับได้ทั้งบนทั้งล่างนะครับก็แสดงว่าล่าสุดเนี่ยในปี67เนี่ย วันที่2ก็ต้องย้อนไปดูในงวดของวันที่1กุมภาพันธ์นะครับก็จะเป็นในที่6กับ3 6กับ3นะได้เด่น6เด่น3นะครับ6อีกแล้วนะครับ แต่6รอบก่อนไม่มานะครับ รู้สึกว่า6นี่ก็ มา3ช่วงเลยนะมางวดก่อนเนาะให้ไปตั้งแต่งวดก่อนนะ ไม่มามา0 4 6ไม่มามา0เหมือนเดิมรอบนี้6 6จะมาไหมนะครับนี่ก็ยังวนไป6เหมือนเดิมนะฮะ ก็ได้ในตัวเด่น2ตัวแล้วนะครับส่วนตัวที่จะมาจับเลยนี่ก็จะไปเอานะครับใน งวดนะครับ งวดก่อนหน้านะครับในที่ใน2ตัวล่างนะครับใน2ตัวล่างงวดก่อนหน้า เด้อนะครับ2ตัวล่างงวดก่อนหน้างวดนี้กับงวดนี้งวดวันที่16นะฮะงวดวันที่1นะครับ1ก็แสดงว่างวดเดือนมิถุนายนนะครับ เอางวดของเดือนมิถุนายนนะครับในที่ใน2ตัวล่าง ไปจับกับในที่ใน2ตัวเด่นเมื่อกี้นะครับนี่ปั๊บ นี่เลยนะครับ นี่ อันนี้ได้9แล้วเนาะเด่น9เมื่อกี้แล้วนะครับมาจากเดือนกุมภาแล้วนะครับนี่1ก็มาจับกับตรงนี้ นี่ก็มา9 1นี่เห็นไหมครับนี่9 แล้วก็1มาตรงนี้มาจับ ก็ถ้าจับนี้ก็จะได้8ชุดเนาะ8ชุดนี้ก็มาในที่ในบน มาดูในปี44นะครับ44ได้0แล้วเนาะ0แล้วนะครับ0แล้ว0แล้ว กันเลขบอมากนะครับ0แล้วนะครับ พอดอก50เนี่ย0มาตรงนี้5ก็มาตรงนี้เนี่ยครับ เนี่ยก็มาล่างนะครับมาบนมาล่างนะครับ แล้วอันนี้มา4แล้วนะครับ4แล้วนี่ก็มาเอา7ในตรงนี้นะครับอันนี้ของในปี51นี่ก็มา7 7เอาตรงนี้นะครับเอาของเดือนมิถุนายนนะครับ2ตัวล่างครับแล้วก็นี่4แล้วก็มาดูในปี56นะครับ ได้6ตรงนี้แล้วเนาะ ก็มาเอาของเดือนมิถุนา วันที่1กับวันที่16ใน2ตัวล่างนะครับได้6มาแล้วเนาะ นี่ก็มาเอา9ตรงนี้นะครับ ก็มาบนนะมาบน9669นะครับนี่เป็นเลขเดิมเลยนะครับเนี่ยเนาะ แล้วก็ตรงนี้เหมือนกันนะครับตรงนี้ก็นะครับได้7แล้วเนาะ ได้0กับ7เนี่ย0กับ7นี่ ก็มาเอา7ตัวนี้นะครับเดือนมิถุนางวดวันที่1กับวันที่16มิถุนายนนะครับนี่ก็มา70นะ แล้วก็ในตรงนี้เหมือนกันนะครับในงวดนี้ ก็ได้0แล้วเนาะนะครับ0ถ้ามาเอา5ตรงนี้ไม่มี5เลยนะครับเนาะเนี่ย เพราะว่ามันหลุดตั้งแต่ในตรงนี้นะครับสลับไปที่ในงวดนี้ ก็แสดงว่าล่าสุดเนี่ยนะครับก็นะฮะได้ในที่ใน6กับ3แล้วนะครับตัวที่จะมาจับเลยก็คือ2ตัวล่าง นะครับในเดือนมิถุนาก็จะเป็นในที่42 42 3 1ที่จะมาจับนะครับ6 4 3 4 6 6 6 2 3 2 6 3 3 3 6 1 3 1นะครับ นี่เลยนะครับ8ชุดนะครับก็ลองนำไปลุ้นนำไปจับแล้วกันนี่ครับถ้าจะให้ผมเน้นเหมือนในรอบที่แล้วนะครับที่ผมเน้นในรอบที่แล้วก็คือนะครับตัดเหลือ4ชุดนะครับตัดเหลือ4ชุดก็คือจับในช่วงเวลาเดียวกันนะครับที่มันออกนะครับ นี่ เดี๋ยวจับให้มันได้น้อยแบบนี้นะครับเนาะมาดูนะครับว่าจะได้ไหมซึ่งจะจับคล้ายๆกันกับในงวดที่แล้วนะครับซึ่งเท่าที่ดูแล้วนะครับ ในตำแหน่ง2ตัวนะครับ2ตัวล่างในเดือนมิถุนายนนะฮะเดี๋ยวเขียน ดูแบบนี้นะครับจะได้ดูง่ายๆนะครับ42 4 2 3 1นะครับก็มาไล่ดูตั้งแต่นะครับ อันนี้งวดวันที่ 1งวดวันที่16 2ตัวล่างนะครับ จะมาดูว่ามันมาในตรงไหนเยอะนะฮะแล้วเราก็จะมาเอาตรงนั้น อันนี้9 9 1 9 1ก็มางวดวันที่16นะครับ16ในหลักหน่วย นะครับ มา1ในตรงนี้นะครับถัดมานะครับในปี44ปี44นะครับก็0 0มา5มา5ตรงนี้ก็ยังอยู่ในตรงนี้นะครับยังอยู่ในหลักหน่วย งวดที่2นะครับที่ก็ยังมา ต่อไปในงวดที่3ปี51นะครับ4แล้วมา7 7ตรงนี้มาในหลัก10นะครับ งวดที่3เนาะก็มาโดดมาในหลัก10แล้ว ต่อไปในปี56นะครับปี56ก็นะครับ ได้6แล้วได้6นะครับก็มาเอา9ก็วนมาในหลักหน่วย อีกแล้วนะครับเนี่ย งวด1 2 3งวดที่4นะครับ นี่ก็แสดงว่ามาตกในหลักหน่วยแล้ว3งวดแล้วนะครับ3ปีแล้วนะครับ มาดูในปี64ปี64 7นะฮะ70 0มาจากตรงนู้น7มาตรงนี้ก็ยังอยู่นะครับ ปีที่5นะครับปีที่5ก็ยังอยู่ในที่ในหลักหน่วย นะครับ ก็แสดงว่านะครับก็ แสดงว่ามันน่าจะอยู่ในตรง นี้นะครับซะเยอะเลยนะฮะ1 2 3 4 5ใช่1 2 3 4 5โอเค ก็ส่วนมากมันอยู่ในนะครับ งวดนี้นะครับเนาะ3กับ1ก็แสดงว่าเน้น3กับ1นะครับ นี่ใครทุนน้อย6 3 6 1 3 3 3 1นะครับ ซึ่งเลขในนี้แหละนะครับมีในที่ปกสลากที่ผมทำให้ก่อนหน้านี้นะครับรีบไปซื้อนะฮะเพราะว่าก็ เนาะปีนี้นะครับปีนี้เลขออกตัวเดิมก็เยอะอยู่เหมือนกันนะครับเนาะเนี่ย ใช่ว่าไม่เคยออกตัวเดิมเลยนะครับ90 90 90 79 79ก็ยังออกเลขเดิมได้เลยนะครับ เนี่ย03เนี่ย03เนี่ย03เนี่ย ก็อาจจะมาอีกนะครับก็ไม่แน่นะครับมันอาจจะออกเลขเดิมก็ได้เนาะรอบนี้จะไม่รู้ว่าจะไปออกในที่เลขเดิมของงวดไหนนะครับเนาะก็ย้ำว่าเป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะครับยังไงก็ขอให้ถูกขอให้โชคดีนะฮะเข้าอีกแล้วกันนะครับเนาะนี่สองงวดติดๆแล้วนะครับครั้งก่อนก็เป็นในที่ใน04 04บนตรงๆนะครับแล้วก็03บนตรงๆนะครับเน้นๆให้4คู่ด้วยนะครับสำหรับที่ผมให้ไปนะครับแล้วสลับในคลิป ก่อนหวยออกนี่แหละนะครับ 2-3 วันนี่แหละ3วันนี่แหละนะครับที่ผมให้คลิปไปนะครับเน้นบนด้วยนะครับ4คู่เน้นๆนะครับในคลิปนี้ก็เน้นให้แล้วนะครับก็พยายามดูตั้งแต่ต้นจนจบคลิปนะครับจะได้เข้าใจว่าเลขเด่นตัวเด่นเป็นตัวไหนเพราะว่ารายละเอียดนะครับทุกสิ่งทุกอย่างแล้วเนี่ยนะครับผมก็ให้ไปอยู่ในคลิปนะครับบางคนก็กดเลื่อนคลิปเลื่อนไปเลื่อนมานะครับดูก็ยังไงผมก็ไม่เข้าใจนะครับขนาดบางทีผมทำผมยังไม่เข้าใจตัวเองเลย <laughs> เนาะเสียเวลาดูไม่กี่นาทีนะครับเพื่อประโยชน์ของตัวท่านเองนะฮะบางคลิปบางสูตรเนี่ยผมหาเป็นวันเลยก็มีนะฮะหาจนปวดหัวหาจนผมลบคนหล่อนหมดแล้วนะครับเนาะอ่ะยังไงก็ดูเป็นกำลังใจให้กันด้วยขอคนละไลค์ขอคนละแชร์ขอคนละคอมเมนต์นะครับทักทายกันเข้ามานะฮะคือใครถูกในสูตรนี้บ้างถูกในเลข03จากคลิปนี้บ้างนะครับก็คอมเมนต์เข้ามานะครับมาพูดคุยกันได้นะบางทีนี่ผมเห็นผมอ่านข้อความเนี่ยนะครับก็เห็นคนนู้นคนนี้ถูกนะผมก็ดีใจเหมือนกันนะครับเนาะบางท่านนี่นะครับนี่เลยนะ ก็ผมก็อ่านอยู่นะครับเนาะ มีคนถูกรางวัลที่1ด้วยนะครับดูคลิปผมนี่ นะครับ ซึ่งเข้าไปนะครับเขาบอกว่าเข้าไปซื้อนะครับเห็นบอกว่าถูกรางวัลที่1นะฮะ เนี่ย นี่นะครับ นี่ก็ยินดีด้วยนะครับเนาะ ที่ผมให้ไปนี่แหละเนี่ยผมก็ไปซื้อนะครับ ก็ไปซื้อเนาะ เนี่ยเขาก็บอกว่าซื้อลอตเตอรี่503เนาะเหลือใบสุดท้ายกับแม่ค้านะครับก็ถูกรางวัลที่1ไปแล้วก็ยินดีกับ FC ท่านนี้ด้วยนะครับที่โชคดีนะครับถูกรางวัลนะครับเนาะเนี่ย เขาบอกนะฮะ ค่าถูก1ใบนะฮะ ใบสุดท้ายด้วยนะครับ อ่ะก็ยินดีด้วยนะครับเนาะนะครับเนาะอ่ะยังไงใครที่ดูคลิปนี้ก็ขอให้โชคดีถูกรางวัลที่1เหมือน FC ท่านนี้แล้วกันนะครับเนาะยังไงก็ขอให้ทุกท่านโชคดีแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ